วิธีรับมือกับความเจ็บปวดในชีวิต หนึ่งในหลักธรรมสำคัญของพุทธศาสนา คือ การยอมรับความทุกข์เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต การยอมรับความทุกข์อย่างตรงไปตรงมาเป็นสิ่งสำคัญ แต่การทำเช่นนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เมื่อเผชิญกับความทุกข์ มนุษย์เรามักจะวิตกกังวลและท้อแท้ แต่พระพุทธเจ้าทรงสอนวิธีคิดที่แตกต่าง เราสามารถใช้ประสบการณ์แห่งความทุกข์ เพื่อเพิ่มความหมายให้กับชีวิต พระพุทธเจ้าทรงเปรียบเทียบความทุกข์ เหมือนกับการถูกยิงด้วยลูกศรสองดอก ดอกแรกคือความทุกข์ทางกาย และดอกที่สองคือความทุกข์ทางใจ สาเหตุที่เราวิตกกังวลเมื่อเผชิญกับความทุกข์ คือเราคาดหวังชีวิตที่ปราศจากความทุกข์ แต่ความจริงแล้ว ความทุกข์เป็นธรรมชาติของชีวิต พระพุทธเจ้าสอนให้เรายอมรับความทุกข์เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ไม่พยายามหลีกเลี่ยงหรือลืมเลือนมัน คนทั่วไปมักจะพยายามหลีกเลี่ยงความทุกข์ ด้วยการแสวงหาความสุขทางโลก เช่น การดื่มสุรา การมัวเมาทางเพศ หรือการใช้โซเชียลมีเดีย แต่การแสวงหาความสุขทางโลกไม่ใช่ทางออกที่แท้จริง เพราะความสุขเหล่านั้นไม่ยั่งยืน และยิ่งแสวงหายิ่งทุกข์ พระพุทธเจ้าสอนให้เรามองเห็นความทุกข์ เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ พระพุทธเจ้าเรียกความผันผวนของชีวิตว่า โลกแปดอย่าง ซึ่งประกอบด้วย กำไร ขาดทุน ชนะ แพ้ ชม ด่า สุข ทุกข์ เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงความผันผวนเหล่านี้ได้ แต่เราสามารถเลือกที่จะหลีกเลี่ยงการวิตกกังวลได้